ก็แต่ตอนนี้ครับผมนะวันนี้ผมจะมาดูคลิปที่อาร์ตตกน้ำกันนะครับ ผม
อะไรเก่งมากดิ
เวฟ
เออ
คนที่สามบอกเลยจีโน่แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมจีโน่จากช่อง อะไรวะปีที่แล้วก็ไม่ได้พูดแค่มายืนชี้เครื่องบินเฉยๆปีนี้กำลังจะ
เอ้ย
คอยดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ่งนี่หว่า
อะไรครับ อันนี้เขาเรียกธุรกิจครับผม
ชัดเจนเลยไม่ขาด
ไอการยิงไม่ขาดมันขึ้นอยู่ที่คุณอันนี้มันทำให้ยากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่พอใจ creator ตกน้ำอะ
ไม่ต้องไล่เลยเราไปแล้ว ไม่ต้องพูด
สวัสดีมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเล่นสนุกอื่นมาถึงงานเรามาสนุกกันดีกว่า
มาครับผม มาเล่นนี่ก่อน creator ตก
หน้าคุณ
หน้าหลุดแน่สนุกมากแน่
อะไรวะปีที่แล้วก็ไม่ได้
พี่เข้า freefire ไม่ได้เลย
ผู้หญิง ID อะไรฮะผู้หญิง ID อะไรเก่งมากดิ